ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ sukieman นะครับวันนี้นะครับเราไม่ได้เล่นเกมเนาะแต่ว่าเรามาสอนวิธีการโหลดเกมเกมหนึ่งนะฮะที่น่าสนใจมากๆเลย นั่นก็คือเกมนี้ครับ Aion สอง นะครับซึ่งที่เราจะโหลดเนี่ยเป็นเซิร์ฟไต้หวันนะที่เราจะเล่นกันเนี่ยเป็นเซิร์ฟไต้หวันนะครับและมีวิธียังไงในการโหลดและสมัครสมาชิกนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ Pay to Win Top Up บริการเติมเกม ราคาถูกสะดวก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญปลอดภัยแน่นอนครับ สามารถกดลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ใช้บริการแล้วนะครับ อย่าลืมกดใช้โค้ดด้วยนะครับ SKM หนึ่ง เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง sukieman นะครับ ฝากด้วยนะครับ Pay to Win Top Up ครับ ถ้ากำลังมองหานะครับตัวของ Cloud นะครับ เอาไว้เปิดบอทฟาร์มนะครับ auto ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แนะนำตัวนี้เลยครับ แอล ดี Cloud นั่นเองครับ แอล ดี Cloud นะครับคือ Cloud ที่เอาไว้ปล่อยบอทใครที่เล่นเกม auto นะครับเปิดบอทเนี่ยต้องเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสามารถเปิด run ได้ผ่าน แอล ดี Cloud ได้เลยครับ run ผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับหรือว่าใครจะลงผ่าน พี ซี Client ก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็นะครับหนึ่ง Cloud เนี่ยสามารถ run ได้หลายจอมากเลยนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยต่อวันถูกมากๆเลยนะครับระบบ network เนี่ยเสถียรแน่นอนครับไม่มี lag แน่นอนนะครับก็ต้อง cloud นี้เลยครับ แอล ดี Cloud นะครับทดลองใช้ฟรีนะครับสองชั่วโมงกดลิงก์ที่ใต้นี้ได้เลยนะครับ แอล ดี Cloud Phone ครับฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคครับก็ก่อนอื่นนะครับตัวของเกมเนี่ยมันคือเกม Aion สองนะคือจะแบ่งแบบเป็นเผ่าเป็นอะไรเงี้ยเป็น MMorpg อะไรเงี้ยนะครับก็สามารถเล่นได้นะครับมีทั้งเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับแล้วก็ไต้หวันนะครับแต่ว่าอันเนี้ยที่เราจะมาพูดถึงคือเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนั่นเองครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า ping น้อยด้วยนะครับเข้าง่ายไม่ต้องมุด Vpn อะไรเลยนะครับในการเล่นนะครับเกมนี้ก็เป็นของ NCSoft เนาะ Purple นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆอยากดูว่าตัวเกมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับมี trailer ยังไงก็สามารถเข้าไปดูได้เนาะแต่ว่าทีนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องการดาวน์โหลดนะครับว่าดาวน์โหลดยังไงนะครับอย่างแรกเลยนะครับให้เราเข้ามาที่เว็บนี้นะครับก็คือ purple นะครับ dot paync dot com นั่นเองนะครับลิงก์นี้อยู่ใต้คลิปนะเวลาเราเข้ามานะครับเรียบร้อยเนี่ยนะครับมันก็จะเข้ามาหน้านี้เนาะถ้านะครับเราเป็นภาษาอื่นนะฮะให้เรากดตัวนี้นะครับเราสามารถเลือกภาษาได้นั่นเองนะครับแนะนำนะฮะให้เลือกแบบผมเลยนะครับตัวนี้เป็นไต้หวันเนาะแล้วก็ตัวนี้ครับภาษาไทยนะครับให้เลือกแบบนี้เลยนะครับแล้วก็สิ่งต่อมานะครับถ้าเราไม่มี ไอ ดี ของ Purple นะครับให้เรามากดตัวนี้นะครับรูปตัวคนตัวนี้นะครับให้เรากดเข้าไปนะครับแล้วมันจะเด้งไปในเรื่องของการล็อกอินของอีเมลนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับให้เรานะครับล็อกอินเป็น Gmail นะจะง่ายสุดนั่นเองนะครับล็อกอินเป็น Gmail นะครับแล้วก็เลือกอีเมลให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับเลือกอีเมลเรียบร้อยนะครับมันก็จะทำการล็อกอินให้สมัครสมาชิกให้เนาะ ทีนี้นะครับหน้านี้นะครับให้เราเลือกประเทศเป็นไต้หวันนะครับ ไต้หวันแบบนี้นะครับไต้หวันถ้าไม่เลือกเป็นไต้หวันเนี่ยเราจะไม่สามารถเล่นได้นะครับมันจะเป็นโซนไทยแลนด์นั่นเองนะครับและอันนี้ก็เป็นปีคศนะครับปีคศนะครับเดือนนะครับเดือนอะไรนะครับวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับเราก็กรอกไปนะครับแล้วก็ติ๊กให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับกดถัดไปนะครับอันนี้เขาก็บอกนะว่าเป็นเกมที่ให้บริการเนี่ยแตกต่างจากพวก Legion อะไรเงี้ยนะครับก็กดล็อกอินไปเรียบร้อยนะครับพอกดเข้ามานะครับสร้างเรียบร้อยแล้วนะฮะทีนี้เรากดเริ่มนะฮะเข้ามาปุ๊บ นะครับให้เรานะครับดาวน์โหลดครับ Purple ตัวนี้เข้ามานะครับให้เราไปที่ Purple ตัวนี้นะครับแล้วกดดาวน์โหลดมานะครับดาวน์โหลดนะครับ install ให้เรียบร้อยนะครับแล้วมาดูกันต่อไปนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเนาะก็เปิด Purple ขึ้นมานะครับแล้วก็ให้เราเลือกตรงนี้ครับด้านบนนะเป็น global นะครับอย่าเลือกเป็นประเทศอื่นนะเลือกเป็น global นะครับเพราะว่า พี เอ็น ซี เนี่ยเขารวมอ่า region เรียบร้อยแล้วเนาะพวกเกาหลีพวกไต้หวันอะไรเงี้ยก็จะอยู่ทางนี้หมดเลยนะครับก็กด global นะครับกด next นะครับทีนี้นะครับเราสมัครเป็น Gmail ใช่ไหมเราก็กด Gmail นะครับพอมันจะเด้งไปนะครับเราก็ใส่ Account ให้เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยครับหลังจากที่เราล็อกอินเนาะเราก็กด continue ไปนะครับทีนี้มันก็จะกลับมาหน้าตัวของ Purple นะครับหลังจากนั้นมันก็จะเด้งเข้าตัว Launcher ของ Purple นั่นเองนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นของไต้หวันเรียบร้อยนะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับมันก็จะมีแบบอ่าแนะนำนิดหน่อยเนาะให้เรากดที่ Store นะครับ Store ตัวนี้นะครับแล้วก็เลือกที่ Aion สอง นั่นเองครับกด View More นะครับตัวนี้นะครับเราก็โหลดมาเลยนะครับ นี่นะฮะกด View นะครับแล้วก็โหลดให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนี้นะครับกดโหลดได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าใครโหลดไม่ได้นะขึ้นตัวสีแดงนะให้เรากดย้ำๆไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวก็โหลดได้เองนะครับแค่นี้เองนะครับแค่นี้ก็สามารถเล่นตัวของ Aion สอง ได้แล้วนะครับทาง Aion สอง เนี่ยก็ทำการเปิดตัวของเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยแต่ว่าเป็นการสร้างตัวเฉยๆนะครับแล้วก็จะ launch เนี่ยในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนั่นเองนะครับก็รอเล่นวันที่ ยี่สิบ นั่นเองนะครับเท่านี้นะครับเราก็สามารถเล่นตัวของ Aion สอง ได้แล้วแค่นี้เองนะครับโอเคครับต่อไปนะครับก็คือวิธีการรับของ Pre-Register นั่นเองนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาลิงก์ที่ผมปักไว้ใต้คลิปนี้นะครับเข้ามาเลยนะครับเรียบร้อยนะครับหน้าเว็บตัวนี้จะเป็นภาษาจีนเนาะก็ให้เพื่อนๆนะครับทำตามผมได้เลยนะครับให้เราคลิกที่มุมขวาบนตัวนี้นะครับกดเข้าไปนะครับแล้วมันก็จะมีให้ติ๊กสามตัวเนาะหลังจากนั้นนะครับตัวนี้นะครับมันจะมีโค้ดให้นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือโค้ดไอ้โค้ดตัวนี้นะครับให้เราเก็บไว้นะครับเอาไว้กรอกภายในเกมนั่นเองนะครับแค่นี้เพื่อนๆก็จะได้รับตัวของ Pre-Register Item เรียบร้อยนั่นเองนะครับก็อย่าลืมกด Like กด Share กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผม sukieman ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ